นี่ก็ดีไป
สบายดี
ดีไปโช
สบายดี
ไป
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยาม ใกล้สิเที่ยงพี่น้องเอ้ยค้นเขา โหลดคันนั่นนะค้นขึ้นมาแต่ไหนาโหลดคันนี้นะค้นออกมาแต่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย ค้นขึ้นรถแล้วให้เพ่งเอาลงคนเดียว <laughs> เพื่อไอ้เหตุโหดอีกได้ ให้บอกเกาหลีคนลงแต่จากรถคนเดียวอีก ไปท่อนเปื่อยสิไปเอาล้านกะ มาต่อ อย่าเล่นเปื้อนลูกอย่าเล่นเปื้อน
หาโตมาแม่อีมินนะเอามาใส่เลย
มาอยู่บ้านนายุง
โอ้หาโตสู จะสั่ง เอื้อยนะจับอาบน้ำมันนะบอก แจน
ผู้มัดก็มัดผู้ค้นก็ค้นพี่น้อง ช่วยกันกับป้าเอื้อยว่า100สอบห้านะว่า90
เขาจะมาส่งงานก๋วยเตี๋ยว เขามาส่งเพิ่นเออไม่ได้เต้งหนังนั่งส่งไป อันนี้เข้มสั่งหายซองถ้วย
อย่าเล่นน้ำลูกมันสิเปื้อน
อย่างตัวเมีย
กองเขาบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องบ่ฮอดร้อยให้มันหูไป อยู่ไหหน้าก็เอาขึ้นมาท่านได้เบิด อยู่ไหหน้าเขาเอาขึ้นมาจากรถหรอวะสี่บ่ เฮ้ย บ่ถึงรถเลย
คักเด้อว่าซั่นเอื้อย
ฮะ
กล้องคักๆเด้อจะคักบ่คักกันเคยกล่อง
เจ็บ เจ็บคักเจ็บแน่
นี่ใช่กล่องแกะคนนี้แล้วมั้ง
ป้าพี่น้องเอ้าขนาดบ่ได้อยู่แดดคือเขาได้นี่เขาผู้อยู่ไหหน้าแห่งกับ เฮาขนาดเฮาผู้อยู่ห่มยังสำนี่ อย่าด่ามาเด้อพี่น้องข่อยกับคนคือกันข่อยหากระถ่ายคลิปนี่ ข่อยโยนขึ้นบ่ได้เลย
สวัสดีพี่น้องค่ะ ยังสิว่ากับสิบ่มีแล้วค่ะ
อยากด่ามาก็ด่ามามาโลด
สวัสดีพี่น้อง
เบาเกาหลีพี่น้องยังสาวเกาหลีท่านได้มา มันมาพอดียามหนาวเนาะ
กูก็สิหาจะเป็นสาวเกาหลีกูก็ได้
ป้าเอื้อยก็สิไปเป็นสาวเกาหลีคือกัน
กูสิผ่านเลยบ่เด้อ
เอาอันเพ่งว่าสิไปบอกเขาว่าแนวใดสองประเภทอีแมว
โอ้ยแบบเขาก็รู้จักชื่อไส้มันคือเก่าเลยตามมันตามพาสปอร์ตมิสเตอร์
พาสปอร์ตกับเท้าคือเก่าเนาะ เออ
พ่อเราไปจักเอ้ย
เออ
จะเห็นยังกูว่าเขาถึงมาถิ่นกูแต่พ่อหึ
เออ
โอ้ อันผู้เฒ่าเกาหลีมักเด้อกระเทย
เออพอดีแล้วเดี๋ยวผัว เดี๋ยวผัวอยู่เกาหลี โอ้ยพอได้มาเพ่งเห็นก็ดีแล้วเพ่งบัดไปมันจังบ่ยากเนาะมีผู้มีบ้านเฮาอยู่ผู้เนาะ
กูจะเรียกภาษาเกาหลีก่อน โอ้ยความฝันเนาะกระเทย
ความฝันของกระเทยนางวะ เอ้ยใครเบิ่งดูน้ำมันหลดนะ บ่ใครเบิ่งดู
ไม่กูใครตากแดดตากลมอีกก็ได้
ตากแดดก็สิเป็นหยังเด้
บ่
คราวเดียวหนึ่งมันบรูสนะ ติดโหลดกับติดเองอีกพี่น้องกระเทยวันนี้ซ้อนะคะ
ทำได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นทำลูกค่ะ
เออทำเป็นทุกอย่างยกเว้นทำลูกนางวะ เจ้าบ่มีมุดลูกเนาะ เอาออกแม่คะตั้งกล้องนะป้าเอ้ย นั่นน่ะแหละขึ้นมามันยังบ่อยากลงนะเอาแอะมันไหวอยู่ ค่าตั้งกล้องก็หมัวเอาออก ฮะ
ลูกมึงลูกมึง
ฮาดเอาพี่น้องเอ้ย ค่าแต่ว่ามีลมน้อยหนึ่งเฮานะค้นอยู่เทิงค้นจากในเฮือนออกมา อีกรถคันหนึ่งนะไปค้นอยู่อัน ให้หน้าขึ้นมาพี่น้องรถปั่นกับท่านได้มาเนาะบอกว่าให้มาแต่เช้ารถปั่นก็ยังบ่เห็น คนกับป้าเอื้อยอะไรกะ ก็พอน้องเดือนพี่น้อง ป้าเอื้อยเขาก็ถ้วยใหม่ได้อยู่ <laughs> ป้าเอื้อย ก็ขอถ้วยใหม่ได้อยู่บ่ เอาไปมันวิทย์ที่เพ่งมันเงี่ยงนะ รถนะมันเงี่ยง มันเหยียบเออนั่นแหละมันเหยียบเขาเอาไปมันวิทย์ เออ
มึงจะช่วยทำไมเนาะ
ฮะ เอาซ้ำเก่าฮะแหละ99 สอง <laughs>
เมื่อยแล้วนี่
ข่อยเอาซ้ำเก่า99สอบ
มันเกินหารัด
อันเกินหันใครเขาหน้าพระขวดสิมาซื้อสปอนเซอร์ให้กินขวดหนึ่ง
มันยาแนวสิค่ะ
บ่ฮอดก็ยังหน่อย
เอา99สอบยังวะ
เพราะว่ามันยังอยู่ในตัวโน้นแล้วกับตัวลุ่มนะ เมื่อทงแล้วมันได้อยู่แล้ว100ปลายสอบ
ได้ต้อง
เออแต่ว่ามันยังลายให้อยู่ดิ
อาจารย์ประมาณร้อย
99สอบ
100ปลายจากสูเก่าผัด งามๆอันนี้นะ
โดย โอเค สองแดดตัวนี้ ก็สิว่าสองแดดนะเกี่ยวยามมื้อแรงเด้ เมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้มัด
น้องแดดมันนี่เนาะ
เออสองแดดมื้อนี้บ่ทันได้แดดซ้ำมื้อนี้ก็ลงแต่เช้า ตัวในรถไถนี่นั่นแดดเดียว เพราะว่าเฮาขึ้นมาแต่เมื่อวานนี่
แม่เอาน้อง
สบายดี
คุณ ฮะ
ของทุกไว้เนาะ
สบายดี <laughs> โอ๊ยช่างเด้ช่างเด้ช่างเด้
แม่ แค่แม่เจ้าจะใครอ่ะ
แม่แจก่อนออกพรรษา
แม่ ดับ แม่เธออยากใครครูก็บุตรเธออยากครูนะ
ไม่ได้ออกพรรษาทำได้
โอ้ยขึ้นมาแนวใดลูกผู้ไปนั่งอยู่แหยงผู้ก็ได้ ขึ้นมาแนวใดจะน้อยตกได้อนะขาซุบลงป่องนะลูก พาโถเอ้าขนาด โอ้ เที่ยงกลัวอะไรยังบ่พากันขึ้นมาอยู่บ่ผู้มัดกะ
อาจารย์ว่ากันเข้ามาเลยขึ้นเขาด้วยสักวัน เอามันแล้วเลยกูรักยังโบราณให้กูรัก นี่เช็คโมงเลยถ่ายคลิปผมไปเบิ่งโมง
เที่ยงกลัวยังวะ เที่ยง16 นาที
น้อง น้อยกูว่า
ฮะ โอ้ยเขาเฮาบ่ได้กองเฮาเอามาโยนลงโลด
กล้องกับวันเกินเลยนะอีน้องเอ้ย
เออ99สอบของเฮาน่ะ ใจจากว่าร้อยกะสร้างหางของเฮา99สอบ
ยังไงเราก็จะไปค้างที่นี่
<laughs>
ไปดีซื้อเนาะ
ถ้วยกันพี่น้องว่าสิได้จักสอบเนาะ เพราะว่าปกตินั่นน่ะไอ้บอยน่ะได้100กว่าสอบอยู่แล้วแล้วมันเกี่ยวบ่ทันได้แล้วบัดนี้
แม่เดี๋ยวกูจะขึ้นห้างก็กูจะไปเอากูจะแปลงให้เอาโค้งโอนเงินเขาเติมอยู่นี่ก่อน ไว้เดี๋ยวนี้
จะเติมเบิดมื้อละจักบาท
น้องแต่มือกูลงมาห้ามือนะกูเบิด150,000แล้ว
อันเติมบัตรน่ะ
เออจักมือมึงวะ
จะคือบ่ให้เจออนเติมรายเดือนให้
อันโอนเงินเขาอยู่มันนี่เติมเอง
บ่แล้วคันว่าเราโอนเขาบ่ได้ก็เติมรายเดือนเอา
โอนได้ผ่านธนาคารมันสามารถสแกนได้
บ่
เออ อยู่วันนี้ก็สามารถสแกนเข้าธนาคารได้เลยอยู่
อืม เจ้าคือบ่โทรให้อัน เจ้าคือบ่โทรให้ตาจ่อยโอนให้ บ่เปื่อย บ่เอื้อย เจ้าคือบ่โทรให้ตาจ่อยโอนให้ ผัวสาวโน่น่ะ
แนมหามื้อนั้นบ่เห็นก็เลยบ่ได้เติม
บ่โทรไปโลดแล้วโอนให้ก่อนแหน่ว่าสิมันเกี่ยวข้าวบ่ได้ไป เธอก็โอนให้โลดแหละสิยากหยัง
มีบ่โทรหานางโน่
บ่หลายก็จัก 300,000 ก่อน บ่ได้ออกไป อันสิไปสวรรค์แหละก็ไปแว่ให้ ของชุมเจ้าสิไปอยู่
แม่มึงดูแม่
เออ
ออก
มีตาจ่อยแล้วมีอยู่แล้วเงินในบัญชีเขาน่ะ
กูมาเติมบัตรนี่บ่ไหวเด้อ เฮ็ดหยังก็บ่ทันแล้วซ้ำ เบิดเลย เลือกเป็นน้ำเน็ตซ่าเดี๋ยวไปจัดผิดกันจัง
เน็ตซ่า เน็ตซ่าแฮงดิ
หนึ่งเนาะ
ฮะ
บ้านก็เป็นผิดหนึ่ง แต่เม็ดในเม็ดนะ เน็ตกูลงบ่ได้ บ่ซ่า เขาคิดถ้าลงเชื่อสิเนี่ย
โอ้ย ของเฮาน่ะกาจากที่ 2-3 นาทีน่ะ คุมื้อนี่ 20 ปลาย
ต้นในรถก็จะเป็นกระสอบ อะไร ลงบ่
ล่นอะลีแหละ บ่เห็นบ่กองกืออยู่แถวนั้นน่ะ หม่องแพยางบ่หุบ หม่องอันแยงบ่ฮอดน่ะ หม่องเฮาค้นออกน่ะ สี่รถได้นี่เนาะ ยังอีกสี่รถปะเอื้อย เขาสิแล้วก่อนเฮาได้ผู้อยู่ลุ่มน่ะ เฮาสิแล้วนำหลังเขาได้นี่
ถอยไป ถอย
พับเคิ่งเฮ้ย ไป